ไอดอลไร้เทียมทาน โกคุโด ไอริค่ะ
มาริค่ะ
ชิกะหรือจะเรียกว่าจิกะก็ได้เนี่ย
ฮะ เหนียวอย่างนั้นเหรอ
จะอุ้ยเผลอไปหน่อย
สวัสดีครับ ผมชื่ออันคุง ผมอยากให้สามสาวแนะนำชื่อของตัวเอง ลงท้ายด้วยคำว่ารวยได้ไหมครับ
เอ๊ะฉันว่าเปลี่ยนจากคำว่ารวยเป็นคำที่ดูน่ารักน่ารักกว่านี้ดีไหมคะ เช่น
เช่นลงท้ายด้วยคำว่าปี้ดีไหมคะ
ปี้นะ
เป็นไอดอลยากไหม กับฝึกการเป็นไอดอลกันยังไงครับ
ก็แค่ดูวิดีโอไอดอลวันละ 15 ชั่วโมง จากนั้นก็ไปฝึกร้องเพลงบนภูเขาที่ใต้น้ำตกทุกวัน แล้วก็เต้นใต้น้ำตกโดยที่ไม่หลับไม่นอน จนกลายมาเป็นไอดอลที่สมบูรณ์แบบ ก็แค่นี้เองอะ
ชอบผู้ชายแบบไหนกันบ้าง
ไม่ชอบผู้ชายไฟ
รู้สึกยังไงที่มีแฟนคลับบางกลุ่ม บางคนมาตามจีบอะ
รำคาญ
ที่สุดเลยโว้ย